สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเพตาค่ะ
คือพี่แค่อยากมาถามว่า พอเราเป็นวันนั้นของเดือนอะเราเคยพลาดกิจกรรมอะไรไปไหม
อุ้ยพลาดเยอะมากโดยเฉพาะวันสงกรานต์วันนั้นเป็นวันนั้นของเดือนพอดีเลยเป๊ะๆเลยใช่
อืม แล้วพอเราไม่ได้ไปกับเพื่อนแฟนอะไรเงี้ยแล้วเขาหน่อยปะ
น้อยมากแฟนน้อยมาก
จริงปะ
จริงค่ะ
เฮ้ยแล้วเรามีวิธีแบบง้อยังไงอะ
ก็บอกว่างองอดีกันอะไรอย่างนี้
อื มแล้วเราเป็นคนที่แบบปวดท้องหรือแบบหน่วงๆอะไรพวกนี้ไหม
ปวดมากค่ะเพราะว่าเป็นคนแบบมาไม่ตรงสักเดือนเลย
แล้วเรามีวิธีแก้ไขยังไงอะคะ
ก็ถ้าเวลาปวดก็จะทานยาระงับอาการปวดค่ะ
แล้วเป็นยังไงตัวนั้นมัน work กับเราปะ
รู้สึกว่ามันไม่ work เพราะว่าถ้ากินบ่อยมันมันก็กลัวว่าจะส่งผลเสียกับร่างกายด้วยใช่ค่ะ
อื ม แต่พี่อยากให้น้องลองอันนี้อะ
อะไรคะ
นี่ นี
อ๋อ
่ เคยเห็นไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
อยากรู้ไหม
อยากรู้มากซื้อได้ที่ไหนคะ
เซเว่นอีเลฟเว่นลูกหรือว่าจะเป็น CJ More บิ๊กซีก็มีเนี่ยช่วยปรับสมดุลในร่างกายทำให้
อืมโอเค
ปจดของเราน่ะมาตรงเป็นแคปซูลสมุนไพร
อืม อ๋อโอเคค่ะ
ต้องลองพกพาง่ายด้วย
จริงค่ะขนาดเล็กมากเว้ยขอบคุณค่ะ
เอาไปเลย ค่ะอยากให้น้องแจกวาร์ปหน่อยค่ะ
P E E K A V A N G F O O ค่ะ
บ๊ายบาย